กราบสวัสดีทุกคนด้วยครับผมอยู่ผมพี่ตามเองครับวันนี้อยู่เกม One Piece Pirate Warriors 4 กันอีกแล้วนะครับผมใน part ที่ 34 แล้วนะครับผมโอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมชื่อตอนว่าเกาะยักษ์สี่จักรพรรดิ2คน ยืนขวาง ยืนขวางอุ้ยไม่เล่นใครเลยเปลี่ยนชุดก่อน เอาชุดนี้เนาะจะได้เข้ากับเกมจะได้เข้ากับแบบวาโนะคุนิไงอะไรเงี้ย อย่าลืมกา โอเค ชนะไคโด เอ๊ะ คุ้นๆว่ะมันรู้สึกคุ้นๆกับตอนนี้มากแล้ววะ ใช่ปะ โอ้โหนี่ไงอันนี้คือตอนแรกเลย แต่ถึกกว่า
周りの敵を片付けるのが先だろう。
โอ้ยใช่เลยเนี่ยคือตอนแรก
共に進めねえ。
โกมโกโมโน แล้วจัดการไคโดน่ะ
カイドウをぶっ飛ばすのは
พี่ชายคนนี้ต่างหาก
この俺だ。
นี่แน่ เออ ใจจริง โอ้ย เจ็ตโตปิสโตร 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 เอ๊ะ กัน เดซลี่แมกนัม โอ้ใช่เลยนี่ละ ครั้งนี้แหละฉันจะไปไคโดให้กระเด็นเลย แล้วกัน กีกันตอลิเกอร์ลี่แมกนัม โอเคทำลายประตูเสร็จแล้วไปนี่แหละอันนี้คือ part แรกเลย part 0.1 อ่ะ ตรงนี้เลย เจ็ตโตปิสโต โกโกมุโน
あとはこいつらを倒す。
การโต ที่เหลือแค่จัดการพวกนั้นสินะ
やるぜ麦わら。
ลุยกันเลยหมวกฟาง ไอปูแตมปือไอกูบาซูกา เจ็ตโตปิสโต เจ็ตโตปิสโต กันโตกัน กันโตทอร์เอ็กซ์ เอา ดามาเรีย โอเคไปข้างหน้าต่อ ไปพานี้จบไวอ๋อไม่หรอกมั้ง เอ้ย โมฟางอยู่ไหนอย่าคิดจะหนีฉันได้นะ นายเหรอ บิ๊กมัมกันเหรอ เป็นแบบนี้แล้วก็จะจัดการเจ้านั่นก่อนละกัน
ビッグマムだと。
บิ๊กมัมกันเหรอ
カイドウを倒す邪魔をしやがったら承知しねえぞ。
ไปยุ่งระหว่างจัดการไคโดก็แล้วกัน ไอ้กลมกลมโน กีกันโตบาซูกา เออ เออเออโลกัน แกตลิงเกสรีแม็กนัม
先に進むぞ。
ฟาร์มเงินก่อนฟาร์มเงินฟาร์มเงินเราต้องน็อกให้ได้เยอะๆ โอเคเตะประตูพังเลย โอ้บิ๊กมัมมาแล้ว
もう逃がさねえぞ、麦わら。
ฉันจะไม่ปล่อยให้แกหนีไปอีกแล้วหมวกฟาง
命取られる覚悟はできてんだろうな。
เตรียมใจตายไว้ดีๆล่ะ
うるせえ。
หลวงพูนะ
こそ俺の邪魔
แกต่างหากที่มาขวางทางฉัน
来い、ビッグマム。
เข้ามาเลยบิ๊กมัม
俺の力、
ฉันเป็นคนให้รู้ว่าพลังของฉันเอง
思い知らせてやる。
2 3สไลเดอร์ โตบาซูกะ ดับเบิลคาร์ลลิง
計画を台無しにしやがって。
สไลเดอร์
お前の首取らなきゃ落とし前がつかねえ。
โตบาซูกะ โกมโกมุโน
だったら
ไปอย่างนั้นฉันจะจัดการแกที่นี่เหมือนกัน
でもここでぶっ飛ばす。誰だろうと
จะเป็นใครก็ตามแต่
俺はもう逃げねえ。
ฉันจะไม่หนีอีกแล้ว
この世代、生意気なガキどもが
อยู่สมัยเลวร้ายไอ้พวกเด็กอวดดี
俺に立てっくんじゃねえ。
สี่พัดแล้วยังไงล่ะ
てめえらを倒す覚悟で俺は海に出たんだ。
ฉันเจ็บใจทุกกูมาแกตั้งนานแล้ว โอ้ย โกมโกมุโน อิโอเลต บาซู เอา บาซูกูเราบาซูเลย เฮ้ยกำลังบาซูเลย เอ้ย ถอยไปลิลลี่โอ้โห ไข่โด เทเม เอ้ยกบกมโน เกียกันโตบาซูกะ
一撃で吹っ飛ばされた。おろろろろろ。
เอ้ย
小僧がたった二人で俺を倒そうだ。
โรโร ไอเด็กตัวกระเปียกเพียงสองคนคิดจะจัดการฉันเหรอ
強えな、カイドウ。俺の全力を受けてみろ。
แกจริงๆนั่นแหละไคโด ก็ลองรับพลัง1 2 3 4 5 6
まだ心は折れねえよ。潰して俺の戦力に加えて。
เอ้ย กลมกุมโน
ふざけんな。
คิงคอบราอย่ามาเล่นนะ
海賊王になる男だ。
จะเป็นชายจะเป็นราชาแห่งโจรสลัดอ่านไม่ทันโอ้ โอ้ cutscene ที่เปลี่ยนชุดเลย โอ้
話にならねえ。
ไม่ได้เรื่องเลยเอ้ย
最悪の世代だ。
ยุคสมัยที่เลวร้ายที่สุดงั้นเหรอ
笑わせるんじゃねえ。
อย่าทำให้ขำนะ
お前らがやってんのはただの海賊ごっ。
สิ่งที่พวกแกทำน่ะมันก็แค่โจรสลัดจอมปลอมเท่านั้นแหละ เจ้าผมยักษ์
カイドウ。
ไข่โด โอ้ไม่ เฮ้ยเอา คุ้นๆว่ะฉากนี้ เหมือนกลับมาเล่นอีกรอบ
バカ。
เจ้าโง่
女野郎と組んだ
แกคิดว่ารวมมือพระเจ้านั้นแล้วจะเด็ดหัวฉันได้งั้นเหรอ
俺の首が取れるとでも思ったのか。お前らみてえなガキが海賊王になる。
เด็กเวรอย่างแกเนี่ยนะจะเป็นเจ้าโจรสลัด
図に乗るな麦わら。
อวดดีไปหน่อยเลยเจ้าหมวกฟาง
俺の下につく気がねえならもう
ถ้าแกไม่คิดจะเป็นลูกน้องฉันงั้นก็พอกันที
二人仲良く
ตายพร้อมกันทั้งคู่นั่นแหละ
死ねえ。
เออ เอ้ย อ๋อ เรื่องต่อจากนั้นคือซาโบะมาช่วย
ルフィ。
ลูฟี่ เงียบ
しっかりしろ、ルフィ。
ใจดีไหมนะ ลูฟี่
目を覚ませ。
ลืมตาขึ้นมาสิ กระเด็นทั้งคู่ สลบเลย จบแล้วเหรอ เจทีเองนะ อะไรวะ เอา จบแล้วเหรอ เอา โอ้ยได้เงินล้านหนึ่งได้ด่านฟาร์มเงินแล้ว <laughs> จบแล้วเหรอแค่นี้ แค่นี้ อะไรวะ หน้าพันฐานปะ โอเคครับ part หน้าจะเป็น part สุดท้ายแล้วนะครับผมดูจากชื่อตอนนะผมว่าน่าจะเป็น part สุดท้ายแล้วโอเคครับสำหรับ part นี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกัน part หน้านะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย เย้